เด้อพาเพื่อพามันเด้อมาเป็นถนนหนทางพาบ้านพาช่องลำบากลำบนแล้วไปสีข้าวสีน้ำนี่เต็มที่แล้วผมแม่ไปชนโอ้ย เออผู้ชายผู้สาวไม่หางหน้าไม้ก็มา มามาเฮ็ดมาสร้างเลยแหละมันจะโรคบ้านเฮาไร
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อ มื้อนี้บ่าวบุญชูมาเฮ็ดทางทุกคนเลยซ้อมทางแปลงทาง รถไถไปเฮาบ่ได้เลยจะได้ห้ามรถไถเลย มื้อนี้แหละถือว่านายบ้านเพิ่นเอิก
เอาสามสิบ
อืม ออกให้งานเฮ็ดทางอยู่แถวบ้านนี่แหละทุกคนเลย คนเฮ็ดเอาได้บ่แม่นรถเฮ็ดได้ส่ำนี้แหละทางบ้านข้อยก็ได้
ไหวปานนั้นบ่สมพรไหวปานนั้น
แล้วทุกคนในทางนี้ไม้น้องนี้ทุกคนเลยหานโกมะขามทุกคนโกมะขามโกมะม่วงเฮ้ยจ้อยเอากลางเครื่องนี้เราได้เฮ้ย
เอาเอาเอาพอดีเว้นเด้
ฮะเอาวันนี้แล้วนะบ่น้องน้ำนี่แล้วนะนี่
น้องน้ำกับน้อง
หาน้องงามมาคามทุกคน
เจ้าจักมา
จัก
นั่นก็ดูพูดนะเฮ้ย
จักไปซื้อเด้
มาบัก
ว้าดอกบักโลเฮ้ยมันบ่ทับบ่รื่นบ่เฮ้ย กินส้มทุกคนเลยบำรุงตับ หางามมะขามกินมะขาม มันแม่นทางอย่างเด้อทุกคน เส้นทาง อยู่ประเทศลาว เป็นทางเคี้ยวทุกคน เอามาข้าม ตอนนี้กำลังสิบักกงโมง อืม
อนุญาตให้บักเป็นโค้งเลยมั้งเอาไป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 
คือมันโกนทั้งหมดถือขึ้นคือมา มัดตายพุ่งเลย
โอ้ยกินลายได้กินทกก้อยนะกินน้อยได้กินทุ่งได้
อ๋อแม่พ่อ
โอ้ยไปโคตรเลย
อ๋อแม่พ่อแย่งอ๋อแม่
อย่าลีลาในการชกไปแนวลีลาในการ
นี่สิเอาหมดลงหมดช่องโกกเนาะ
เอาลงบัดนี้มัด เอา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 ดึงเอาเชือกที่ทอดบ้านแล้วบัดนี้ดึงหางไปทางโลตัวนั้นเด้อบัดนี้เด้อ เออ พวกควางควางซะเลย
บ่ถือมันนั้นทำนี้ตะควางกว่าเนาะ
เออตัวนี้เอาลงพื้นเลยตัวนี้ ลงพื้นเราครบครบครบ
กวาดน้ำมันหมดคู่ใบเด้อ บอลใส่ไม้เอาทุกคนเลย ไม้ปักใหญ่ๆนะ ซีนี่บ่เชย
เอาเอาจักมาแปลงตัวนั้นงอมาชี้งามแล้ว
บ่โจมชูดมานี่บ่ได้บ่เอาชุดตัวนั้นมาโต้กันตัวนั้น
ย่อย่อ
เอาง่ายใหญ่เราเด้อ หลังเตาเชอแม่ล่ะ คันเขาเฮ้อเชอ ไปต่อทุกคนเลย แถวนี้ก็ไปขี้ตมอยู่ แต่ว่าพอไปได้ หาว่ามันยากคนทุกคนเลย ยากเลยนั่น จะได้ห้ามรถไปพุ่น จุดแขมบ้านทุกคนเลย ยากบ่เนี่ยนะ เออบ่นี่ให้จอยเฮ็ดได้จอยเด้อ เออ ผู้หญิงมาที่เบิดเด้อ ผู้ชายเฮ็ดอยู่นี่ ไปเฮ็ดอีกจุดหนึ่งทุกคนเลย อยู่โนนดินแห่พู จุดนี้แหละทุกคนมันยาก นี่ รถลงไปที่คาเลย ไปก็บ่ได้ ทางลีนี่ทุกคนเลย มาทางเด้อโพลีโอโพได้เฮ้ยมันลีโอโพโลด รีบไปโอโพเท่าไหนบ่ได้บ่ แล้วแหละทุกคนเลย
เขาเมื่อเขาก็เมื่อเรียนนะ
ทางทางลีเอา
นี่ก็เขาเมื่อ
แต่ว่าอยู่ฮักกับขาวโพนเนาะ วิแต่ตีน้ำมันเข้ารถไทยก็ได้
มานะเอ็กนะเอ็กนี่เอ็กข้างไป
ตัดพดใส่
อันนี้ก็ทำนี้
คนก็บางแล้วทุกคนเลย เออช่วยไปช่วยไป ไปแนวไหนหัวหน้า กลับบ่
กลับกลับกลับ
เออไป
เมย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 
หัว หัวหน้าสั่งกลับเลย เออใครได้ซ้ำนี่ บุยบนขาระยะมันนะเฮ้ยเนี่ยก็ค่อยไปเออใครได้ ใครกว่าได้ห้ามรถนะนะ บอนนี้อีทุกคนเลย ไกลกับโคนี่ ผู้ที่ขารถขาขึ้นนี่ กับขาลงจะเป็นยังเนาะ อันนั้นก็ทราบบ่ ตีรถสอบพร้อม
โอ้มาเค็มครับ
ก็ใช้นี่ก็เป็นประโยชน์ทั้งหมดล่ะ
ตั้งค่าอยู่นี่
ไปจัน
เรียบร้อยไปเมื่อบัดนี้
แล้วล่ะ
แล้วแล้ว
ขายได้ละบ่เนาะเฮ้ย
โอ้ มันบ่ถึงสิรถสมอนเจอ
ถึงว่าผู้ขี้เมามากันรถเจิกรถนี่กับ
บ่เจ็บมีแต่ผม
เออขายได้มีแต่โพส
เฮ็ดแล้วนี่
อย่าไปเฮ็ดบ้า
บ่นี่รถเลยขานะอาจจะเลย
พอดีเลย
จะเลยเฉลี่ยไปผู้เสือ
พอดีเลยมาข่าวมานี่กับกิ้วกับพดนี่
ถือว่าใส่ลายเตอร์พดนี่เนาะ พดแทนในจุดเบิร์ดนี่ เออใต้ผีแล้ว เอาทุกคนเลย ถือว่ามื้อนี้ เฮ็ดทางก็ให้เฮ็ดบ่แต่มันยากทุกคนเลย แบบนี้แหละทางบ้านคอยก็ได้ บ้านเพิ่นเมืองท่านไปฮอดดาวอังคารเลย บ้านบ้านตัวเสือ ทางขี้ตุ่ม
โอ้ยปีหน้าพี่เหรอ
ตายทุกคนเลย
เทปูนอะไรบ้าง
บาวบุญสู่เคยได้ไปอัน มุกดาหารทุกคนเลย ก็แต่ปีสองพันแปด สองพันเก้า ไปดำนาดอกว่า ทางไปนาเขาเทคอนกรีต บัดทางบ้านต่อบ้านตัวเองเชอะ
เทปูนเทว
เทปูนเคล ไก่เดียวปัญญังทุกคนเลย ก็แต่ปีสองพันเก้าอันนี้ก็ ปีสองพันสิบห้าเลย ยังเทปูนเคลอยู่ทางบ้านคอย เจริญแล้วแบบนั้น
ว่ากำลังจะเริ่มนี่เทปูนเขียวแล้ว
อืม จักปีใดปีสองพันห้าสิบได้บ่ เส้นทางแดง ทางขี้พุ่นไงกุ้มนี่ก็ได้ โซโซกันได้โซโซกันโด
ซอยซอยซอยกันซอยกัน
บอกบอกมึงไหม
เบิ่งเด้อกึ่งแห้งแล้วไหลแห้งแล้วไปตามเจ้า
จังเลยพูดนะ
ก็นะตีนะ
เฮ้ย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 อยู่ตายวะ
แห้งมันมันวิได้
เฮ็ดได้แห้งเล็กน้อยนี่แล้ว
ก็ได้ใช้เขาเลยแหละ
เออ เอาผู้เฒ่าแล้วก็ มีจะบอกแล้วยามเจ็บตีนมือไปแน่
นี่สิกล้ามไงนึง
ชี้เฉาเว้ย เว้ย ชี้เฉานึงบ่
ไปจม
ไปบัดนี้ไปบัดนี้
เอามาใส่ตีนกุฏิน้อยทุกคนเลย กุฏิน้อยหลงละ ตีนหัก ลงทางหนึ่งอย่างทางหนึ่ง หักหมดเลย
ยกฝ่ายขึ้น แม่ละว่าจังมายกอีฝ่ายนี้ ยกตัวนี้
เชื่อตัวนี้ก่อน
เอาใส่ผ้าที่มันสูงนี่ก็เลยก่อน
เชื่อตัวนี้ก่อน
ลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อนมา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 ใหญ่เข้าเตะ ป้าตะเจนี่ย่า
ย่ออะไร
ย่อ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 
หนึ่ง
มันเออ
เอ้ย
โอ้ยเบาๆเลย
โอ้ เบา
เอาไม้ต่อไว้แม่
เอาได้เปล่า มาต่อ
เอาไม้ต่อไปเลย
ก็กระโดดขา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 จะเต็มมือ
นี่กิ้งตัวนี้เอาเฮ้ย
ยก ยกขึ้น ยกขึ้นอีก
เฮ้ยงอตัวนี้รุดได้ไง
มามามาตั้งตัวนี้
เอาเข้าไหมเอาเข้าไหม
เอาก็เป็นเรื่องกระไดเนี่ยเฮ้ยเสียงแปลงก่อนนะ
ได้บ่
ยิบติดระเบิดจะแปลงเลย
ก็แฟนนะ
พักพักพักก่อนแปลงตีตั้งนี่นะ
ทำเช้ามานี่นะ
ทำให้เลยเชื่อเลย จะทำให้เลย
การนั้นแหละจังหวะ
ตีนมันนี่นะเฮ้ย
ตีนมันนะคุดได้เฮ้ยตีนมันนะเฮ้ย คันบุคุดนะบ้านเฮายอทางนั้นเลยผู้นี้มัน
บ่มีเทมบ่เนี่ย
นะเฮ้ย
เอาได้สิบนะ
เอาพุทธเยอะเฮาอันนี้เลยเฮาได้มันไปผัดเพื่อไปก่อนเฮาได้ ชุดนึกว่าชั่วโมง คุบคุบเป็นกลุ่มนึงก่อนได้ ก่อนถึงเลิกห้องถึงเลิกเลิกถึงเลิกเอา
เออเยี่ยม
จักเขาเฮ็ดเลย
ก็ได้ เอาชีสเอามาเลย
มาพอดีเกินได้มาก่อนเฮาพอดี
ไว้กันเด้อ
เขาจะอัดเขาจะตัด ตัด
นี่นะนี่เขายอนพลิกลุก
เออเอาไหม
ย่อขึ้น
เชนเฮา
มันสูงพวกอายุโบวิดทำได้เลยสูง
มันเชิงแล้วครับ คุณลงอีบอลเราไว้เห็นเลย
นี่เลยนะย่อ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 
ไป ไปหันหันทางนี้
สี่ ห้ หก
มา
เจ็ด
ย่อย่
แปด
ตัดเนี่ยช่างปันบ่
เก้าสามสิบ
เอาละบ่
เอาเลย
เอาเลย มันยังมาช่องมือ
โอ้โห ว่ามาห้ามผมมือ
ทางนั้นอีก แม่นสูงกว่าเก่านะ เบิ่งคันไดยกขึ้นนี่นะ
ข้างนี้ขึ้นได้แล้ว
เออมือชูเก่าแล้ว
โอ้บุเกลแล้วบุเกลเรื่องคนไหนจะเปลี่ยนหลัง
ได้มันยังละเองเองด้วย
แล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาพี่บัดนี้เอามามารุดนะนะ
เอารุดนั่นน่ะ
รุดตะคำนะนะ
มาลูกคนรู้นะ
รุดตะคำนะนะมา
สมบัติจังสูบเขามันขึ้นผู้เจ้า
กายที่นะ
ขึ้นตัวราคาตัว อันนี้เด้
ยากกระได โอ้จะน่ากระไดเลย
อ๋อขนาดเลย
ตีว่าน่ากระไดนะ
อ๋อได้บ่
ได้
อ๋อเลยแหละ
ย่อ โอ้ยมุนข่อยบ่แล้ว
มึงก่อน
นี่มันไม่ได้ใช้แล้วขนาดเดินมาถึงแล้วแหละ
ใส่เกา
มาถึง
ถ้ามียกยกขึ้นก่อนเลย
ไปแล้วยกแล้วมานี่นะ
ไป
ยกยกขึ้น
มา
นี่จับไม่ตัวนี้จับตัวนี้ลง
เออได้เพิ่
เอามาไล่คนเฮ้ย
เออได้เอาจริงเอาจังได้
เออ เบา
ขับมาหนึ่งสอง
คำแล้วบ่
ขับแล้วบ่
ยังยัง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้กันไม่เล็ก
เสียบเสียบ
เอา
ลงลง
เรียบร้อย
ไว้เนาะกระเดี่ยว
อ้าวมันอยู่สูงเลย
เอาชิกบักนั้น
ไปเอาไปเอาไม้ เตาก่อนนะ
ชิกตีตราว ชิกตีตราวอีก
ชิงเอาแล้วก็
เออชิกตีตราวอีก
บาปตัว
เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก็ปะ
มันเข้าเลยนะพ่อ มา
อ่ะ
เข้าเข้าเข้าใหญ่
จับ
มาได้เพิ่มมาได้
หนึ่ง
ทางนี้บ่ไม่เข้ายี่ห้อยี่ห้อทางนี้เข้าก่อน
เข้าเข้าเข้า
อะไร
เข้าคอยนับเด้อ
อ่ะ
โอ้
เกือบ
เอาเอาเข้า พ่อ เอา เออ
ตัวเลย
ไม่ยังตัว
ตัวนี้คือว่าตั้มทางนี้เนาะ
ไปยกขึ้น
เอาเดี๋ยวก็ไปใส่นะ มามามาเฮ้ยไล่คนเลย
เข้าเข้าเข้า
ไปแค่เลย มามามา
มาเด้อมาเด้อเอา
เอา
เอาเด้อเอาเด้อเอามาพบกันได้เลย
กล้ามไม่ขึ้นเลย
อะไร
ขึ้นแล้ว
หนึ่งสองสาม
อ่านกันยกก็ขึ้นเลย
ร้อยไปดิ
โอ้เตะกันคนนั้นแหละ
โอ้ยเท้าเด้อ
อย่ามัน
เริ่มห้องแล้วเหรอ
กูดีแหละอยากกูดี
บอสอันนี้มันชิเตะอันนี้นะมันเตะ
เอายังห้อง
เออเฮายังบ่มีเวลานะ
ซ้ำจะขึ้นนะซ้ำนี่ก็ได้
บ่เวลาบ่หลายเด้อ
ประกาศเด้อแปลงไรวัดทางนี้แหละ
อย่ามัน
เฮ้ยมามาก่อนมาเราปาดเลยตัวนี้เว้ย
เฮ็ดเว้นไปแล้วผู้เว้นขึ้นทางนั้นขึ้นทางนี้ขึ้นขึ้นทางนั้นเว้นก็ว่าขึ้นทางนี้
บ่ยัดหรอกเลยตะปูนะ